วงละภาษานี่ละบริษัททั้งสี่รักษาคำเพิ่นสี่ที่หายบ่ให้ส่วนละ บอกให้ทำบุญไว้ทานละไม่ละแจกจ่ายบาทนะไทยสิได้ขึ้นสันฟ้าพระองค์เจ้าพุ่นเล่ามา ละ บนมดีละสัวตาบาปในไปหน้าโลกบนละสิโตกะลงขุมกะบวกวังกะงอนบอก ให้สาวนี่ก่อนเว้นละเห็นหรือยังพวกละพ่อใหญ่ละบอนบดีเพิ่นบอกแกงไข่ไว้ว่าสั่งสอนละ บอกแค่นี้จะก่อนละไปสนนมละเศร้าเย็นละบอนได้เป็นละเข็นละก็ให้รอละนี่ละไก่เดือนท่านมนดีเอาเดินก็ไปไกลละ ไปไว้ไว้หีเป่าแลนแสนบนดีคือว่าท่านนี่ละเจ้าให้เฮาข้าว่าต่อไป ละ คันท่านไปแล้วแนวเฮาได้ก็คือบุญตัวไหลแม่ มาใช่แม่ละคันละผู้ใดอยากได้ละมาพี่ก็สู่คน ละ ไม่ก็วนสันเดินกระจายเสียงบอกเล่าเป้าให้พวกพี่น้องมาพี่ละที่ท่านละ ก่อนละสิออกจากบ้านก็ว่ามาทำบุญขันมาถึงญาติพากันนี้ที่บุญเลยทั้งพี่ละ มีของดีมาซื้อละเอาบุญไปไว้แน่แล้วละสิดึงละสิแก่ เอาพวกเจ้าละพี่น้องละไปเชิญ ละ สู่ละสวรรค์นั้นละเรือละ ตาตา